ก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็มาพบกันคลิปที่2นะครับสำหรับ สอนปั้นพอร์ตนะครับจาก พอร์ต 10 ดอลลาร์ 20 ดอลลาร์ 30 ดอลลาร์นะครับสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่นะครับ ก็จะเป็นการจำลองพอร์ตขึ้นมาแล้วก็ ทำให้ดูนะครับเป็นสักระยะหนึ่งนะครับ ก็จากคลิปแรกที่ปล่อยออกไปนะครับเนาะก็จะมีข้อผิดพลาดว่า ตอนที่ผมบันทึกอยู่นะครับเนาะ OBS มันไม่บันทึกหน้าที่ผม เอาโชว์ขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งที่เป็นการตั้งค่าอะไรพวกนี้นะครับทำให้ ผู้ที่ดูคลิปแรกไปนะครับเนาะ มันก็จะ เรียกว่า ไม่ค่อยเข้าใจนั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมาทำให้ดูอีกรอบหนึ่งแต่ว่าจะ ไม่กล่าวเยอะเหมือนคลิปแรกนะครับ ก็ให้ถ้าใครอยากรู้โปรการทำงานหรือว่าการวางโซนอะไรยังไงที่ละเอียดก็ให้ไปดูคลิปแรกประกอบนะครับ สำหรับการใช้งานหรือว่าการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าหรือว่าการใช้งานของระบบนะครับ ก็ให้ไปดูอีกคลิปหนึ่งที่ก่อนหน้านั้นนะครับนะ ก็เดี๋ยวผมไปให้ดูที่ในช่องนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมี ตัวนี้เลยนะครับ ก็เป็นเทคนิคการใช้งานนะครับ ที่สอนอยู่แล้วก็มีแจกฟรีระบบ KZM นะครับ ก็ น่าจะเป็นตัว คลิปแรกนะครับเนาะที่ 8 วันที่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการใช้งานของเจ้าตัวนี้เลยนะครับ โดยเฉพาะ แล้วคลิปต่อมาก็จะเป็น เกี่ยวกับเทคนิคการเข้านะครับ การเข้าว่าวัดโซนอะไรยังไง แล้วก็ผลการ test ย้อนหลังเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับนะคลิปที่2นะครับ แล้วก็มีคลิป คลิปนี้เป็นคลิป EP 1นะครับ ที่จะต่อจากคลิปนี้ก็เป็น EP 2นะครับ โดยที่สอน Daytrade ด้วยทุนที่ 10 เหรียญถึง 30 เหรียญนะครับ แล้วแต่ทุน นะครับ แล้วก็จะทำให้พอร์ตเราโตขึ้นไปยังไง แล้วก็เราพอเราพอร์ตเราหากำไรได้ระยะหนึ่งแล้ว เราจะ ทำอะไร step ต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับเนาะพอเพื่อนๆเริ่มรู้ ระบบแล้ว ก็จะจบละนะ ก็จะคือก็จะปล่อยให้ทำเองละนะครับ ผมอาจจะไม่มีคลิปต่อไปแล้วเนาะ ถ้าใครไม่เข้าใจแล้วก็ให้ไปติดต่อผมที่Facebook นะครับนะ Facebook ก็นี้เลยนะครับ นี่เป็นเพจนะครับ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวก็ ชื่อผมเลยนะครับ ชาตรีดวงมานะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามอยู่ด้วยกัน ด้วยก็แล้วกันนะครับเนาะ ก็ ระบบตัวนี้นะครับ ผมทำมาก็เอามาแจกฟรีนะครับ ไม่ได้เอามาขายหรือว่าให้ต่อ ID อะไรทั้งนั้นนะครับมาสอนให้ เพื่อนๆเอาไปใช้งานแล้วก็ทำกำไรกันนะครับ เพื่อ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นนะให้เพื่อนๆศึกษาระบบเนาะ ให้มีเงินนะครับ มีเงินสด ให้มีเงินจากรายได้จากการทำระบบตัวเนี้ย แล้วก็เราก็เอารายได้จากตรงนี้นะครับ ไปเทรดในระบบที่เราอยากจะเทรดนะครับแยกไปอีกพอร์ตหนึ่งนะครับ อย่ามาเทรดปนกันนะ ก็เพื่อนๆจะได้กำไรจากตรงนี้นะครับแล้วก็เอากำไรที่ได้นะครับนะสมมติว่าเพื่อนๆวางโซนอะไรครบหมดแล้วก็ไม่ต้องลงทุนเพิ่มแล้วนะครับ ก็ ถ้ามันยังไม่หลุดโซนก็ยังไม่ต้องเพิ่มทุน ก็เอากำไรที่ได้ไปเทรดในระบบของเพื่อนๆที่อยากจะเทรดใครมีระบบเทคนิคอะไร sniper scalping อะไรก็ จัดได้ตามสบายนะครับ แต่ว่าพยายามเอากำไรไปเล่นนะครับ ถ้าเราจะทดลองอะไรใหม่ๆนะครับนะ เอาละก็เกริ่นมาเยอะแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวก็คลิปจะยาวไปนะครับนะ ก็มาดูนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเริ่มทำ เปิดพอร์ตไปเมื่อวานนะครับ ที่ผมทำคลิปไปนะครับเนาะก็เป็นวันก่อนหน้านั้นแหละ แต่เป็นกลางคืนแล้วนะครับ ดึกแล้วเกือบตี 1เกือบตี 2แล้วที่ผมทำคลิป แล้วก็เปิดพอร์ตแล้วก็อัดคลิปไปให้นะครับเนาะก็ run มาได้ประมาณ1วันนี้ขึ้นวันนี้วันที่2นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวระบบตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าฝั่งเนี้ยผมฝั่งซ้ายมือนะครับ ที่เป็น Daily Trade ตัวนี้ก็คือผมเปิดไว้ดูเฉยๆนะเพื่อนๆไม่มีอะไรนะครับนะ ก็เปิดไว้ดูเฉยๆก็คืออาจจะดู time frame ดูโซนดูอะไรของเราเนี่ยนะครับผมก็ล็อกโซนไว้ที่นะครับ ผมเปลี่ยนจากโซนจากเมื่อวานนะผมเปลี่ยนโซนนะครับ เพราะว่า เนื่องจากเมื่อวานผมล็อกโซน high ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มัน เมื่อวานมันถึง high แล้วนะครับ ระบบก็จะไม่เล่นละผมก็ได้กำไรหมดแล้ว ผมก็ไปวางโซนใหม่นะครับก็คือว่าโซนถัดไปของ วันนี้นะครับนะวันที่22เนาะจนกว่ามันจะหลุดโซนขึ้นไปข้างบนหรือหลุดโซนเข้ามาข้างล่างนะครับ ถ้าหลุดโซนเข้ามาข้างล่าง เราก็ยังไม่มีอะไรนะเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ให้คร่าวๆก่อนว่า high ผมอยู่ตรงนี้1นะครับ 1.036 นะครับ แล้วก็ โซน wall ของเราก็มาถึง 1.018 นะครับ แล้วก็ low ของเราอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ 1.005 นะครับ เข้ามาดูเจ้าโปรแกรมที่ผมตั้งไว้ก็จะเห็นว่า long zone wall zone แล้วก็ high zone นะครับ แต่ short ไม่เล่นนะครับนะเพราะว่าไม่สมควร short ในช่วงนี้ เพราะว่า ราคามันต่ำแล้ว เราเล่นเล่นเล่น buy อย่างเดียวนะครับนะ โอเค ต่อไปเรามาดูเจ้าตัวระบบตัวนี้เพื่อนๆหาโหลดได้จากที่ไหนนะครับผมก็มีลิงก์นะมีลิงก์ใน ทั้งในเฟซในอะไรที่ผมปล่อยไปเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนะก็มี ตรงคลิปล่าสุดนะครับ เดี๋ยวสอนโหลดด้วยนะครับบางคนก็โหลดยังไม่เป็นเลยนะครับเนาะ โอเคโหลด นี่เลยนะครับ ใต้ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับที่เพื่อนๆคลิกลิงก์ไปนะครับ คราวนี้ ให้เพื่อนๆโหลดไปเลยนะมันจะมีอยู่เนี่ยครับไฟล์เห็นไหมครับ .ex4 เนี่ยครับแล้วก็ตัวนี้อย่าลืมโหลดด้วยนะครับโหลดไปทั้ง2ตัวเลยนะครับเนี่ย แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับมันก็จะเข้าไปอยู่ในเครื่องเรานะครับ อาจจะเป็นมันคงจะบีบเป็นไฟล์ WAR ไว้ WinRAR ไว้เพื่อนๆก็ลอง เดี๋ยวโหลดให้ดูเลยแล้วกัน นี่นะครับมันชิดไป เสร็จแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับไฟล์ไม่ได้ใหญ่ แสดงโฟลเดอร์เลยนะครับ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็แตกไฟล์นะครับเนี่ย ก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกเข้าไปก็เอาตัวนี้นะครับที่ได้วันนี้ก็เป็น manual นะครับ เกี่ยวกับการตั้งค่าเนาะ คลิปนี้น่าจะละเอียดกว่าคลิปที่แล้วเนาะแต่ว่าคลิปที่แล้วมันจะเกินเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นการใช้งานเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เอาไปอ่านกันเองนะครับ ตรงนี้นะไม่ยากนะเดี๋ยวผมจะพูดอีกรอบหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวผมอาจจะใช้รูปนี้ประกอบด้วยก็ได้นะครับ ตัวนี้คือเจ้าตัวโปรแกรมนะครับ เพื่อนๆบอกว่าจะไปใส่ตรงไหน นะครับ บางคนใช้ MT4 ไม่เป็นนะก็ต้องฝึกฝึกกันหน่อยนะครับแล้วมีพี่ท่านหนึ่ง inbox มาบอกว่าใช้ MT4 ไม่เป็นเลยนะครับ ก็ไปดูในคลิป YouTube นะว่าเออเขาสอนการติดตั้ง MT4 ยังไงนะครับ แต่ละโบรกก็จะมีของตัวเองเอามาให้อยู่นะครับ คราวนี้ผมก็จะไม่สอนนะ การใส่บอทนะครับ ให้เปิด หน้า robot มานะครับ ไปที่ไฟล์ Open Data Folder นะครับ แล้วก็ไปตรง MQL4 นะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็ไปที่ Expert นะครับ ก็คือเจ้าบอทเอง แล้วก็เอามาโยนใส่ในนี้นะครับ ก็เอาไอ้โฟลเดอร์เมื่อกี้ ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆก็โยนใส่เข้าไปเลยปุ๊บตรงนี้นะครับ ผมไม่โยนแล้วนะโยนเข้าไปเลยนะครับ แค่นั้นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอโยนเสร็จแล้วทำไงต่อนะครับ ก็ปิดไป ปิดเสร็จนะครับ มากดโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มา refresh หนึ่งที นะครับ เจ้าบอทตรงนี้มันจะไม่มีใช่ไหมครับเพื่อนๆอ่ะถ้า refresh ปุ๊บเจ้าบอทตรงนี้ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับคราวนี้การใช้งานนะครับ เพื่อนๆก็แค่ เปิดหน้าต่างนะครับ เปิดคู่เงินขึ้นมานะครับ สมมติคลิกขวาแล้วก็เปิด window ใหม่ขึ้นมาปุ๊บตรงนี้นะครับ แล้วก็จับเจ้าบอทตัวนี้โยนใส่ลงไปเลยนะครับ ปุ๊บนะ มันก็จะให้เพื่อนๆตั้งค่าครับคราวนี้นะครับ เพื่อนก็เซฟเลยว่าโซนไหน นะครับ short โซนไม่เล่นใช่ไหมเนี่ย high low โซนแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะเซตตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องไปศึกษากันว่าเออจะวางโซนยังไงนะครับเนาะว่าจะเล่น high ตรงไหน low ตรงไหนนะครับถ้าใครแบบไม่รู้จะเซตยังไงเซตตามผมก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวผมจะอธิบายนึงก็ได้อะเดี๋ยวผมอธิบายให้นะครับนะ เดี๋ยวเราโอเคไปก่อนแล้วกัน รอแป๊บหนึ่งครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันแดงหมดเลยนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้เซตโซนเซตอะไรให้มันเลยนะมันก็แดงหมดเลยนะครับ โอเคผมปิดไปก่อนนะ อันนี้บอทนี้พอร์ตจริงเนาะเดี๋ยว มันจะกระทบนะครับ โอเคต่อนะครับ คราวนี้ การที่เราจะเซตโซนนะว่า อันนี้ผมสอนเป็น นี่ผมขอสอนเป็น day ก่อนเนาะที่เราจะทำกันก็คือว่า day trade ด้วยเงิน 10 เหรียญถึง 30 เหรียญนะครับพอร์ตนี้ เปิดมาได้ 1 วันแล้วก็ใช้ทุนที่ 20 ดอลลาร์นะครับ ในการเซตโซนก็คือ ห่างกันประมาณ 3,000 จุดนะครับ3,000 กว่าจุดนี่แหละครับ โอเคเซตโซนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มาใส่ในระบบนะครับ ดูการตั้งค่านะครับ โอเค บรรทัดแรกเลย นะครับ ผมต้องเปิดให้ตัวนั้นไหมเปิดตัวนี้กันนะการตั้งค่าครับ start time นะครับ คือ เอ๊ะผมก็ต้องอธิบาย <laughs> การตั้งค่ากับการใช้งานอีกรอบหนึ่งสิไม่เป็นไรเนาะอธิบายก็ได้แป๊บเดียวนะครับเนาะก็ start time นะครับ ก็คือเปิดหรือปิดนะครับ ก็คือว่าพอถึงเวลาที่เราตั้งแล้วนะครับ start ก็คือให้มาเริ่มทำงานนะครับ stop ก็คือหยุดทำงานหมายความว่าเหมือนกับ 18.00 นี้ก็คือ 18 นะครับ 18 ของ Broker Exness นะที่ผมตั้งนะครับเนาะแล้วก็ start ก็คือ 23 น่าจะเป็นตี 5ถึงตี 1นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เพื่อนๆก็ลองไปดูได้นะครับในเนี่ยมันจะบอกตัวว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะครับ เนี่ยตอนนี้ดูก็เนี่ยเห็นข้างล่างไหมครับ ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ12.58 ของเวลาโบกเรานั่นเองนะครับ เวลานี้นะครับ เพื่อนก็ใส่ได้นะครับ ใครใช้ Exness อยู่ก็ใช้ค่าของผมได้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงตี 1ไปถึงตี 4ตี 5หรือว่าตี 3อะไรพวกนี้มันจะเป็นแบบ ราคามันไม่วิ่งอ่ะมันจะทำให้ กราฟเราโดนหลอกแล้ว EA เราก็จะเปิด ออเดอร์พอตลาดเปิดมาปุ๊บมันก็อาจจะติดลบได้นะครับเนาะ แต่ผมก็ยังไม่ได้ปิดนะผมก็ยังไม่ได้ปิด ผมก็เปิดไว้งั้นแหละ เปิด 24 ชั่วโมงนะครับ โอเค ต่อนะครับ ตรงนี้มาถึงไลน์นะครับ ใครๆก็ถ้าจะเปิดให้มันแจ้งเตือนเป็นที่ไลน์ไหมมีการซื้อมีการขายออเดอร์ได้แล้วนะครับเนาะ ก็ให้แจ้งไปที่ไลน์ก็ไปเปิดไลน์โทเค็นนะครับเนาะก็ไปดูใน YouTube ดูในอะไรก็ได้ที่เขาสอนนะครับเนาะการเปิดไลน์โทเค็นนะครับ แล้วก็เอารหัสที่ได้มาใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ได้2ช่องนะ ผมทำให้เผื่อใครมีกลุ่มส่วนตัวก็ไปใส่ให้มาส่งไปที่กลุ่มได้นะครับ ต่อไปนะครับ auto trade นะครับ ก็เปิดนะครับ เปิด auto นะครับ เปิดถ้าปิดอยู่ตอนที่เราเซตเราปิดไว้ก่อนก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร พอเซตเสร็จหมดแล้วเราก็มาเปิดนะครับ Magic Number ตรงนี้สำคัญเลยนะครับ คือตั้งค่าเลขอะไรก็ได้นะครับ เลขอะไรก็ได้ย้ำนะครับ คือ Daytrade ตรงนี้นะครับ ใช้เลขอันนี้ส่วนที่เราจะเปิดอีกอันนึงเดี๋ยวผมจะสอนนะว่าต้องตั้งไม่เหมือนกันเดี๋ยวจะสอนให้อีกทีนึงนะครับข้ามไปก่อน Spread limit spread limit ก็คือนั่นแหละครับ ราคา ask กับ sell นั่นแหละ ถ้า spread มันเกิน 80 ก็ไม่ต้องซื้ออะไรประมาณนี้นะแต่ EU ตั้งไว้ 30 นะถ้าเกิน 30 ไปแล้วเหมือนกับช่วงข่าวออกใน spread มากลาง 100 200 อย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องซื้อนะครับ Capital ก็คือเงินทุนนั่นเองนะครับ แล้วก็มี เงินทุน 300 ก็คือ 300 ดอลลาร์นั่นเองนะครับนะ300 ดอลลาร์ convert cent เซนกับไมโครเป็นอันเดียวกันนะครับนะเซนก็คือเป็นหน่วยย่อยของดอลลาร์นะครับ ก็เป็นหน่วยย่อยของบัญชีของ Exness Exness เขาจะเรียกเป็นบัญชีเซนนะครับ ส่วนของ XM เขาเรียกว่าบัญชีไมโครนะครับ ก็แนะนำเป็นบัญชีเซนกับบัญชีไมโครนะครับ เพราะว่าต้องใช้ทุนในการวางโซนเยอะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีใครมีทุน 10,000 เหรียญนะครับ ก็สามารถใช้ได้แล้วก็ใส่ค่าตรงนี้เป็นศูนย์เลยนะครับ เปิดบัญชี standard แล้วก็ใส่ศูนย์นะครับ ว่าคุมโซนโซนละ 10,000 ดอลลาร์ได้เลยนะครับ target เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือว่าเปอร์เซ็นต์บวกทั้ง account เราอะครับ บวก กี่เปอร์เซ็นต์ของยอด capital นะครับ ยอดที่เราลงทุนนะครับสมมติว่าเพื่อนๆลงทุนที่ใส่ไป 500 เหรียญเนี่ยแต่ว่าเพื่อนๆเซตไว้ 300 นะครับ มันก็คือสมมติว่าเอา 10% 10%ของ 300 นะครับ ไม่ใช่ 500 นะ มันก็จะปิดออเดอร์ทั้งหมดนะครับ นี่ก็คือความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงที่มันจะใช้ในการคำนวณของหลอตที่จะออกนะครับ ก็ผมใส่ 100%นะครับ แต่ว่าตัวที่ให้เพื่อนๆไปจะเป็น 30%นะครับเพื่อนๆไปเซตเอาเองนะ ก็คือผมใช้ 100%ของเงิน 300 บาทไป 300 เหรียญตรงเนี้ยคือให้เอามาคำนวณให้หมดเลยนั่นเองนะครับ คราวนี้เพื่อนๆก็จะรู้แล้วว่าความเสี่ยงของเรา risk ของเราเท่าไหร่ดาวเราเท่าไหร่ ไม่ต้องถามผมว่าเอ้ยพี่พอร์ตพี่ดาวเท่าไหร่นะครับ ผมบอกได้เลยว่าอยู่ที่เรา set risk ตรงนี้เลยนะครับดาวเท่าไหร่ผม risk 100%หมายความว่าดาวผมมีโอกาสถึง 100%ที่โซนนี้ถูกไหมครับ คือระบบนี้คือระบบ KZM นะครับ วางโซนนะครับ เพราะฉะนั้นดาวๆไม่เกี่ยวนะครับ คือหลุดโซนก็เล่นโซนใหม่แล้วก็เพิ่มทุนไป นะครับ แต่ถ้ามันขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปจากโซนที่เราเซตไว้แปลว่าเราขายกำไรหมดแล้วนะครับ เราไปเล่นโซนข้างบนต่อได้นะครับ โดยที่ใช้ทุนก้อนเดิมนะครับแต่พอ เราซื้อ โซนข้างบนเสร็จแล้วมันซื้อแล้วมันติดลบมันลากลงมาโซนข้างล่าง แล้วมันดูดโซนเรามา แล้วก็วางโซนใหม่ข้างล่าง แล้วก็ต้องมีทุนเพิ่มเข้าไปอีกในโซนข้างล่างนะครับ เท่าไหร่ก็แล้วแต่เรานะครับ เพราะฉะนั้นก็จบเรื่องดาวเนาะ ต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหารของการเล่น ตัวหารของ point step นะครับ คือมันจะเอาไปเล่น scalping ด้วยนะครับนะตอนระบบมันได้กำไรอยู่มันจะ scalping ให้เราเองนะครับ ก็คือตัวหาร 3 ของ point step point step ก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ point step นะ อันนี้ก็คือระยะจุดนะ 1,000 จุดอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆไปเซตเองนะครับนะ แต่ละคู่เงินมันใช้ point step ไม่เท่ากันนะครับ คือจุด point นะแต่ละจุดอ่ะเหมือนกับผมเป็นไกด์ให้ สมมติว่า EU วิ่งวันหนึ่งประมาณ 1,200 จุด เพื่อนๆรู้ได้ยังไงนะครับ ก็ไปเปิด ATR นะครับนะ ATR day นะครับ แล้วก็ดูว่ามันจะบอกว่าค่าเฉลี่ย 14 วันหรือว่าเท่าไหร่อ่ะ 14 วันนี่แหละค่ามาตรฐานมันเนาะว่าค่าเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ EU อยู่ที่ประมาณ 1,200 นะครับ ผมก็อยากจะให้เปิด ระยะห่างสัก 500 แล้วที่ผมเซตนะ ก็คืออยากให้เปิดวันหนึ่งสัก2ออเดอร์อะไรประมาณนี้นะครับนะ ผมก็เซตไว้ที่ 500 นะครับ โอเค อันนี้การวางโซนเนาะ Short ตอนนี้ก็จะเป็น short zone trade ก็คือเล่น sell นั่นเองนะครับถ้า true ก็เปิดนะครับถ้า false แบบนี้นะครับ ก็ปิดไม่เล่นนะครับโอเค โซน short ตอนนี้ไม่เล่นนะครับ ผมปิดไว้อยู่นะครับ โซน short ปิดไว้นะครับ แล้วก็ใส่ศูนย์ไว้ก็ได้นะครับ Vol zone high นะครับ vol zone high ก็เซตไปนะครับ ใส่ไปเท่าไหร่ high ที่เราจะเล่นนะครับในแล้วก็มีโซน low vol zone low นะครับ แล้วก็มี long zone นะครับ คือจุดต่ำสุดของเรานะครับ ถ้าปลอดภัยที่สุดก็คือใส่ศูนย์นั่นเองนะครับ แต่ว่าเราต้องวางเงินเยอะมากนะครับ กว่าที่มันจะมาที่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีทุนเยอะอยู่แล้วก็วางโซนได้นะครับ ผมไม่ได้ว่าอะไร คือความเสี่ยงเป็นศูนย์นะครับ นอกจากว่าคู่เงินนั้น EU เงินยูโรล่มเป็นศูนย์โอเคเราเนี่ยเราเจ๊งแน่นอนนะครับ ต่อไปการตั้ง indicator นะครับ ก็เป็นค่า standard ที่ให้ไปก็เป็น 30 นาทีนะครับ เพื่อนๆไปเซตได้เองเลยนะครับ ตรงนี้นะ ค่าเฉลี่ย 99 นะครับ เป็นเส้น SMA นะครับ ค่าเฉลี่ยที่ใช้คือเส้น 99 วันเพื่อนๆไปเซตได้เองนะ RSI นะครับ ก็35 นาที 70 30 นะครับ มาตรฐานเลยนะ แล้วก็มี ANCD นะครับนี่การเข้าเรื่องมีแค่นี้นะครับ โอเคไปเราไปดูโปรแกรมของเราต่อนะครับ เรามาดูปัจจุบันของเรานะครับ เห็นนะครับบ่อยนะ <laughs> ติดนิสัย นะ โอเค อันนี้คือค่าปัจจุบันนะครับ มาดูค่าปัจจุบันกันก็คือ 1.36 ตรงนี้เลย แล้วก็มี 1.18 1.005 โอเคไหม ถ้ามาหลุดจากตรงนี้ไป แปลว่าระบบไม่เปิดออเดอร์แล้วนะครับ ถ้ามาลงไปนะครับ ทุนที่เราลง 30 ดอลลาร์เอ้ย20 ดอลลาร์ ก็อาจจะเป็นศูนย์ได้ ถ้าเรา ไม่เพิ่มโซนใหม่ นะครับ ถ้ามาลงไปนะ เพื่อนๆต้องมาเพิ่มโซนนะครับเนาะ ก็ฝากเงินไปเผื่อไว้ก็ได้นะครับ ก็คือว่า เพื่อนๆที่ เซตไว้ 20 ใช่ไหม ต่อไปเราจะเล่นโซนไหนต่อล่ะ ไปดูมันเลยนะ ขออนุญาตนะครับตรงนี้ ถ้าหลุดจากตรงนี้ไปแล้ว เราจะเล่นมาอีก 30 ก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้มาถึงนี้ก็เนี่ยนะครับ 4,000 จุดเนี้ยแล้วก็วางอีก 30 เหรียญนะครับ ถึงแล้ว 30 เหรียญตรงนี้นะ แต่ถ้าโซนที่เราเซตไว้เมื่อกี้อยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ต่อ <laughs> ขึ้นไปข้างบน ตรงนี้ราคาเนี่ยมาขึ้นไปหลุดโซนเข้าไป แล้วเรามาเซตเล่นโซนบนต่อ ตรงนี้มาถึงตรงนี้ต่อ โดยที่ใช้เงินก้อนเดิม เพราะว่าเรากำไรหมดแล้ว ก็คือใช้เงินก้อนเดิมมาวางตรงนี้ แต่ว่าถ้ามันซื้อตรงนี้ แล้วก็หลุดลงมาเล่นโซนล่าง แล้วก็ต้องลงทุนไปอีก เดี๋ยวค่อยไปทีละ step แล้วกัน ปัจจุบัน มันจบแล้วนะผมมันไม่มีอะไรสอนแล้วมันแค่นี้มันก็แค่วางโซนแค่นั้นแหละ นะ step ต่อไปผมก็จะเล่าต่อว่าถ้าเราได้กำไรจากตรงนี้มาแล้วนะครับทำการบันทึกเลยนะ ผมทำไว้ให้ จะปิด โอเคเนี่ยผมบอกไว้ว่า day จำนวนวันในการเทรดนะครับ20วัน เดือนนี้นะครับ วันแรกเราเทรดได้เท่าไหร่ก็ใส่ค่าไปผมบอกว่าเริ่มต้นเทรดวันที่21โอเค เนี่ยพอจบเดือนปุ๊บ เราก็มารวมอยู่ตรงนี้ได้เท่าไหร่ แล้วก็ต้นทุนเราตอนนี้เราใช้แค่20เหรียญนะครับวันแรกที่เราเทรดไปเราได้ 15% 15% ไวมากเลยนะผมไม่คิดว่ามันจะได้ด้วยนะ เพราะว่าตลาดนั่นเองนะตลาดมันให้เรานะเราไม่รู้หรอกว่ากำไรเท่าไหร่นะแต่ละช่วงมันให้ไม่เท่ากัน เพราะว่าผมเทรดที่ time frame 1นาทีเพราะฉะนั้นใน1วันมันสวิง1ชั่วโมงมันสวิงไป60แท่งถูกไหม1วันอ่ะมันเท่าไหร่นะครับในการสวิง ถ้ามาสวิงเยอะเราก็ได้ cash flow เยอะนั่นเองนะครับ ต่อไปเดือนหน้า ให้เพื่อนๆทำตารางแบบนี้ก็ได้นะครับง่ายๆเลย ถ้าเดือนต่อไปเราลงทุนเพิ่มไหมถ้าลงทุนเพิ่มเราก็บวกกับทุนเดิมไปได้เท่าไหร่ ก็คำนวณออกมาง่ายๆนะครับต้องจดบันทึกนะ ต่อเลยตรงไหนแล้วลืมแล้ว คราวนี้ผมจะให้ดูพอร์ตอีกพอร์ตหนึ่งซึ่งเป็นพอร์ต demo ซึ่ง ทำไว้เพื่อเราจะปรับแก้กลยุทธ์หรือหา bug ของโปรแกรมของผมเองที่ผมจะต้องมาพัฒนาต่อเนาะ แล้วก็กลยุทธ์ในต่อไปในอนาคตนะเพราะว่าถ้าเราจะมาเปลี่ยนกลยุทธ์ในพอร์ตจริงอ่ะมันทำให้เราอาจจะเสียหายได้นะครับ ให้เพื่อนๆไปดูผมต้องเปิดไว้แบบนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะหากลยุทธ์ใหม่นะ อันนี้ผมก็จะเปิดไว้ประมาณอันนี้เปิดประมาณ5วันนะและวันนี้วันที่6เพราะว่าผมเพิ่งทำโปรแกรมเสร็จแค่6วัน นะ โอเคเพื่อนๆจะเห็นว่าทำไมมันมีสองหน้าต่าง นะก็2หน้าต่างหมายความว่าเนี่ยคือ M1 ที่ผมไลฟ์อยู่ตรงนี้ผมเรียกว่าขอเรียกไว้ว่า Day Trade นะครับแล้วก็มาฝั่งซ้ายมือ ให้เป็นเขาเรียกว่า โซนหลักแล้วกันนะโซนหลักหรือว่าผมเรียกว่ากองหนุนนั่นเองแล้วก็ตรงนี้เป็นทหารเกณฑ์ เราจะเล่นทหารเกณฑ์ตรงนี้นะครับตอนที่เรากำลังจะทำกันอยู่ตอนนี้ คือถ้าเราวางโซนได้ใช้ทุนทั้งหมด30ดอลลาร์นะผมแนะนำ30ดอลลาร์นะที่ 3,000 จุดนะ30ดอลลาร์ที่ 3,000 จุด โอ้ไกลเกินเดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยน time frame หน่อย จะได้เห็นชัด 1.0075 โซน high ของเราอยู่ที่ 1.0273 1.0273 ประมาณนี้เลยนะครับ ก็มาตรงนี้ ก็ลงไปถึง low 992นะ มันก็จะไกลกว่านี้นะ ผมจะเห็นนะ high มาถึงประมาณนี้นะ ตรงนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ low ก็อยู่ข้างล่างเลย ล่างนู่นเลยนะ 0.992 นะล่างไกลมากเลยนะ แบบนี้ ถ้ามันยังอยู่ในกรอบแบบนี้ครับเนี่ย ผมจะให้ดูนะ เนี่ย ถ้ามันยังอยู่ในกรอบตรงนี้ เราก็ไม่ได้เพิ่มทุนเลยนะ เนี่ย ไม่ได้เพิ่มทุนเลยนะ ก็กำไรหมดเลยครับ ช่วงที่ผ่านมานะมันเป็นกราฟนาทีนะ นี่ กำไรมาจากตรงนี้นะครับ เรียกว่า ให้มัน เขาเรียกว่าอะไร กำไรเราขึ้นอยู่กับระยะเวลานะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคา เพราะถ้าระยะเวลายิ่งยาวเท่าไหร่อยู่ในกรอบโซนเราที่เราเทรดอยู่ เราก็จะได้กำไรมากขึ้นเท่านั้นนั่นเอง นะ คราวนี้ผมพูดถึงว่าเมื่อกี้ถ้าเราได้30ดอลลาร์แล้วนะครับกำไรนะ30ดอลลาร์แล้ว ไม่ใช่กำไรเขาเรียกว่าอะไรทุนเรามี30ดอลลาร์แล้วใช่ไหมแล้วเราเก็บกำไรนะครับ ให้ได้100ดอลลาร์ เพื่อเอามาทำโซนหลัก คราวนี้ทำโซนหลักทำยังไง ก็มาเปิดโซนใหม่ โดยที่ตั้งค่าดูการตั้งค่านะครับMagic Number 0200คือปี 2022 นั่นแหละนะ แล้วก็กดนี้ ตั้ง Magic Number นะ ที่ M1 ที่เทรดอยู่เนี่ย Magic Number เห็นไหมครับ เลขไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นโปรแกรม 2 ตัวนี้มันมองไม่เห็นกัน เขาจะเห็นดูจากยอดตรงนี้เลยครับ loss all ที่เปิดอยู่ 0.54 หลอต นะครับ แล้วก็มี short อยู่1ออเดอร์เนี่ย ถ้า short อย่างนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่า scalp มา scalping ให้เราอยู่ นะ เปิดอยู่ทั้งหมด 8 ไม้ เรามาดูฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายเปิดไปทั้งหมด 0.68 หลอต แล้วก็เปิดทั้งหมด 10 ออเดอร์ เอาจะเห็นว่าตรงเนี้ยล็อตมันเต็มแล้วเห็นไหมครับ มันจะไม่เปิดแล้วนะออเดอร์ เพราะว่ามันปล่อยหลอตไปหมดแล้ว หลอตที่มันจะเปิดครั้งต่อไปก็คือ 0.007 แล้วก็จะเปิด 2 ออเดอร์ แต่มันเปิดไม่ได้ เพราะว่าหลอตมันถูกใช้ไปหมดแล้ว นั่นเอง นี่แหละคือมันจำกัดความเสี่ยงไว้ให้เราหมดแล้ว ตามที่เราเซตไว้ทั้งทุกอย่างแล้วนะครับ ความเสี่ยงมันจะไม่ได้เพิ่มขึ้นจากที่เราเซตไว้เลย นะ เนี่ยก็ต่ำสุดอยู่ที่ 0.27 ที่เซตไว้ ไปดูกันว่ามันไกลแค่ไหน 0.27 นี่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูนะ 0.27 ก็คือ MT4 มัน ต่ำเนี่ยตรงนี้เลยครับ ยูโรนะลงมาถึงตรงนี้ มาถึง โซน high ของเราเท่าไหร่ครับ 1.08 1.08 อยู่ไหน 1.08 อยู่ตรงนี้ ทั้งหมดนะครับ 15,000 จุด โดยประมาณ เห็นไหม ถ้ามันลงมาถึงตรงเนี้ย ถ้ามันวิ่งขึ้นอยู่ตรงเนี้ยสักปีหนึ่ง เราสบายเลย เราไม่ต้องเพิ่มทุนเลย นะครับ ถ้ามันขึ้นไปล่ะ เราก็สบายดีเพราะว่าเราขายทิ้งหมดแล้ว เพราะเรากำไรหมดแล้วก็ยังไงถ้าหลุดตรงนี้ไปมันขายหมดแล้ว โดยที่ทุนใช้เท่าเดิมแล้วได้กำไรมาได้ cash flow มา อาจจะเยอะกว่า100เหรียญหรือน้อยกว่าก็ขึ้นอยู่กับตลาดเลย นะคราวเนี้ย พอมันหลุดขึ้นจากโซนข้างบนไปแล้วให้เพื่อนๆเซตโซนใหม่เลยตรงนี้ก็กลายเป็นอะไรครับกลายเป็น long ตรงนี้ก็กลายเป็น long zone นะ ก็ตรงนี้ที่ผม mark ไปตรงนี้ก็คือว่าจะเล่นเป็น เข้าโซน สิ้นสุดของ long zone ขึ้นสู่ตรงนี้มาถึงตรงเนี้ยผมก็ถือว่าเป็น โซน wall ก็คือโซนที่เราจะ wall zone นั่นเองนะครับก็ 0.992 เนี่ยเราก็มาเซตเปลี่ยนจาก 0.992 มาเป็น 1.160 นะ แล้วก็ high ก็จะเป็นตรงนี้นะครับผมว่ามันอีกนานนะตรงนี้ย้อนหลังไปเพื่อนๆดูนะมัน8ปีนะครับตรงนี้มาถึงปัจจุบัน8ปีนะ ผมว่ามันคงอยู่โซนนี้อีกนาน คราวนี้โซนนี้วางเงินได้เท่าไหร่ พอร์ตมันเติมไว้300ใช่ไหมแต่ที่ผมเอามาเทรดแล้วก็เป็นเงินจริงแค่100นะผมใช้เงินแค่100นะครับ หลอตทั้งหมดอะคำนวณที่1ทุน100นะครับ โซนนะ500จุดทุกอย่างแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ นี่แหละผมถึงบอกว่าให้เพื่อนๆถ้าใครมีทุนแล้วก็วางโซน100ดอลลาร์แบบผมได้นะครับ จะ100ดอลลาร์หรือ300ดอลลาร์แล้วแต่ทุนเลย นะ คราวนี้แล้วเพื่อนๆมาดูนะ โดยที่เราทำพอร์ต Daytrade ตรงนี้ เก็บกำไรให้ได้100ได้100เสร็จปุ๊บ ก็เอามาเปิดพอร์ตนี้ได้ นะครับ เราก็มี2ตัว แค่นี้ จากนี้แล้วเราก็ใช้30เหรียญเนี่ยหากินไปเรื่อยๆถ้ามันหลุดโซน30เหรียญนี้ลงมาเราต้องเติมอีก30เหรียญนะครับก็คือเอากำไรจากที่ได้ก็ได้ไปใส่ไว้อีก30เหรียญเล่นโซนข้างล่างต่อ แต่ถ้ามาขึ้นไปเราก็ใช้ทุนเดิมนี่แหละ30เหรียญนี่แหละไปเล่นโซนข้างบนต่อได้เรื่อยๆเก็บเงินไปเรื่อยๆนะครับใช้เงินทั้งหมดแค่130ดอลลาร์ ต่อไปเดี๋ยวถ้าของผมนะ พอร์ตที่ปั้นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาเก็บกำไรได้ละเดี๋ยวตอนที่มาเปลี่ยนถาดไปอีก ไปเปิดอีกพอร์ตหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนให้อีกทีหนึ่งก็ได้ นะ ก็คลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะจบแล้วแหละเพราะว่ามันก็ได้แล้ว เรื่องความเสี่ยงทุกอย่างอธิบายหมดแล้ว น่าจะเข้าใจกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีครับ